อ่ามาแล้ว
สวัสดีครับไฟนิดหน่อย
ขอโทษที่มาช้าไปห้านาทีเนาะเพราะว่าพี่ยอดไปทาแป้งอยู่
โอ้ยขายกันอีกแล้ว
ดูสิหาน้ำไม่เท่ากันเห็นไหมเดี๋ยวนะวางไฟผิดหรือเปล่าหรือเอาไปไว้อย่างนี้เอออย่างนี้
เออ ไม่เป็นไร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 พอพอแล้วพอแล้ว
อ๋อเหรอ หน้าพี่ยอดเนียนมาก
อ๋อ
คิดดีทำดี
ทำดีไม่คิดถึงผู้นำประเทศจะสบายใจหน้าเขาจะดูดีราศีผ่องใสสวดมนต์ทุกวัน
คิดดี บทเดียวกับนายกหรือเปล่า
อย่าพูดอย่าโยงนะมันเสียการเสียงานหมด
วันนี้มีคำถามเยอะเลยนะครับหลังจากที่เราไปที่ทะเลอารัลเนาะอ่าวันนี้
เฮ้ยพี่พี่ยอดหลอกขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวแจกแจกมีของแจกรางวัลไหม
ไหนไหน
ขอแจกเลยดิเดี๋ยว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 ขอแจกก่อนขอแจก
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไม่มีความยุติธรรมหรืออะไรอยู่ในโลกนี้เลยเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ขอแคปไว้ก่อนขอแคปไว้ก่อน
วันนี้มีเรื่องเล่าจากคำถามเยอะเลยนะครับแล้วก็เป็นคำถามที่เพื่อนๆสนใจทะเลอารัลกันเยอะมากคือต้องบอกว่าทะเลอารัลที่เราไปเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเมื่อก่อนมันใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลกใช่ไหม
อันดับสี่เลยเหรอครับว้าว
อันนี้ต้องการอะไรครับต้องการอะไร
ไม่เพิ่มเพิ่มไงเพิ่มความเออมีสีสันใช่
เพิ่มความน่าสนใจ วงการบันเทิงอะเนาะ
อืมพระทำไม่ได้ไงพระทำหัวเราะมากจะโดนเรียกเตือนโดยฆราวาสด้วยซ้ำเราอยู่ในกึ่งพุทธกาลไงมันจะค่อยๆเสื่อมลงเสื่อมลง
จริงๆ เสื่อมเพราะฆราวาสที่เรียกพระไปอะหรอ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าใครสนใจไปทะเลอารัลเนี่ยทะเลอารัลใหญ่มากดังนั้นมันกินพื้นที่ของสองประเทศครับคือส่วนที่เราไปเนี่ยคือส่วนของอุซเบกิสถานมันจะมีทะเลอารัลส่วนบนซึ่งเข้าไปอยู่ในเขตของประเทศคาซัคสถานด้วย
อยู่ใน ซึ่งประเทศคาซัคสถานเราไปแน่ๆไม่ต้องห่วงครับ
ใช่ครับ
แต่เราไม่ได้ไปเพราะทะเล
อืม
เราไปเพราะอย่างอื่น
เดี๋ยวค่อยโม้
เออ
อ่าอันนี้นะครับคือถ้าเกิดใครอยากไปเนี่ยในหนังสือท่องเที่ยวบอกว่าถ้าคนอยากจะไปดูทะเล
ติดตามได้ในสัปดาห์หน้าประเทศคาซัคสถานเราไปในเทป อี พี หน้า
ครับ
แน่นอน
ครับ
ห้ามพลาดบอกตรงนี้เลยว่าห้ามพลาดอ่ะต่อ
นี่ทำตัวเป็นฆราวาสที่คอยควบคุมพระสงฆ์ในการไลฟ์หรือเปล่านะฮะ
ต่อต่อต่อเออ
อ่าอ่าอ่าคือจะบอกว่าถ้าใครสนใจจะไปเที่ยวอารัลเนี่ยนะครับมีสองจุดให้ไปเที่ยวได้ก็คือในโซนของเขตอุซเบกิสถานแล้วก็เขตของคาซัคสถานซึ่งตอนที่เราไปเนี่ยเราก็คิดหนักมากว่าเราควรจะไปฟากประเทศไหนดีมีคำแนะนำนะครับว่าทะเลอารัลของฝั่งคาซัคเนี่ยตรงนั้นก็เป็นจุดที่น่าสนใจเช่นกันเพราะว่าฝั่งของคาซัคอะครับจะไม่ได้เห็นแค่ซากเรือมันจะมีท่าเรือเก่าซึ่งถ้าเกิดคิดว่าใครไปดูทะเลอารัลในฝั่งคาซัคสถานเนี่ยน่าจะเห็นภาพที่ต่างออกไปแล้วก็น่าหดหู่ไม่แพ้กันก็คือฟากของประเทศคาซัคสถานก็ไปเที่ยวได้เหมือนกัน
กินน้ำดีกว่า เพราะ คำถามต่อไปครับ
นิตยสารฟอร์บนะครับจัดยกให้อุซเบกิสถานเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าสิบประเทศที่ควรไปเที่ยวหลังโควิดควรจะไปไหม
อืม อุซเบกิสถานไม่ได้มีแค่รัฐกาลากาปักสถาน
จะมีเมืองที่มีมัสยิดโบราณ สิ่งก่อสร้างที่เคยอยู่ในบรรดาเส้นทางสายไหมเนาะอยู่หลายเมืองมากนะครับในอุซเบกิสถานเนี่ยแต่เราอ่ะไม่ได้ไปเพราะว่าเวลาเราจำกัดนะครับเราก็เลยไปดูเมืองนูกุสแล้วก็มาดูอาราซีและเดี๋ยวเราอ่ะจะเข้าเมืองหลวงทาชเคนซึ่งเมืองหลวงของอุซเบย์เนี่ยเอาจริงๆเป็นเมืองหลวงที่เราอ่ะไม่ได้หาข้อมูลไปเลย
อืม ใช่ ใช่
เพราะว่าเรามีเวลาอยู่ไม่นานแต่เอาไปพักไปชิวๆหายเหนื่อยแต่ปรากฏว่าพอไปถึงแล้วอ่ะเป็นเมืองหลวงที่มีความรื่นรมย์ซึ่งเดี๋ยวจะได้เห็นในเทปหน้านิดนึงนะครับเมืองหลวงของอุซเบกิสถานน่ะน่าเดินน่าเที่ยว
และที่สำคัญคือรายการอื่นเล่าเรื่องไปมัสยิดไปสถานที่ท่องเที่ยวของอุซเบกิสถาน
ใช่
เราไม่เล่าเพราะเราแตกต่าง
เพราะเราไม่ได้หาข้อมูลไปตอนที่ไป
เราจะไปเล่าความลับหนึ่งของอุซเบกิสถาน ซึ่งเพิ่งจะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ดู
คือจะบอกว่าความลับที่เราไปเจอและมันน่าตื่นตะลึงเนี่ยนะครับจริงๆมันมีมานานแล้วนะแต่ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ถ่ายภาพออกมาได้
ถูกต้อง พวกเรา พวกเรานี่
ใช่พอเราไปปุ๊บเนี่ยเขาเพิ่งเปิดให้เขาไปถ่ายภาพหรือเล่าเรื่องราวนี้ได้ก่อนเราไปไม่นานนี้เอง
ใช่และหลังจากนั้นพอเรากลับมาก็เกิดโควิดอีก เรื่องนี้ก็เลยยังเงียบๆอยู่ ห้ามพลาดนะครับ
เทปหน้าครับเมื่อกี้เขาถามอะไรนะถามว่าควรจะไปเที่ยวอุซเบย์ไหมยืนยันว่าควรไป
อืม ถามว่า แล้วก็สิ่งที่เราไม่ได้เล่าในรายการนะครับ ก็คือพี่บอลไปเข้าโรงพยาบาลที่ทาชเคนต์เพราะว่าคิดไปเองว่ากระดูกตัวเองแตก แล้วก็แบบโอ้ขยับมือไม่ได้เลยที่แบบทำยังไงดีต้องไปโรงพยาบาลแล้ว แล้วก็เบียดบังเวลาเที่ยว ซึ่งมีอยู่น้อยนิดในกรุงทาชเคนต์ของพวกเราไปทำให้ผู้ชมที่จะชมรายการเนี่ยจะได้ดูทาชเคนต์เพียงแค่เทปเดียวจริงๆ เป็นเพราะพี่บอลซึ่งไปโรงพยาบาลแล้วไปเจอคุณหมอถามว่ามาจากประเทศอะไรบอกว่ามาจากประเทศไทย แล้วคุณหมอบอกว่าเขาเพิ่งไปดูงานที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพมา
อุซเบย์กับไทยเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ในฐานะนักท่องเที่ยวเราอาจจะไม่รู้
ทีมกีฬาเราต่างๆก็ไปเก็บตัวที่อุซเบกิสถานกันเยอะ
เก็บตัว ใช่แล้วระหว่างที่เราไปที่กรุงทาชเคนต์นะครับเราเห็นป้ายโปสเตอร์โฆษณาของ Amazing Thailand ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยซึ่งก็ทำให้พบว่าจริงๆแล้วอ่ะไทยเราอ่ะก็ไปทำตลาดเรื่องการท่องเที่ยวกับคนอุซเบย์ไม่ใช่น้อย
อืม คำถามต่อไป
สรุปแขนหักจริงเป้าอ่ะ
เอ็กซเรย์บอกบอกว่าไม่เป็นไรเลย
เป็นอาการทางจิต
เออ
<laughs> มาผิดโรงพยาบาลจริงๆมันก็ฟกช้ำลื่นล้มครับ
แล้วก็มีเพื่อนๆผู้ร่วมเดินทางกับเราเนี่ยแนะนำการ์ตูนเรื่องเจ้าสาวบนเส้นทางสายไหมไม่รู้พูดชื่อไทยถูกหรือเปล่านะครับแต่ว่าชื่อภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็คือโอโตโยเมกะตาริโอโตโยเมกตะการิ
เป็นการ์ตูนญี่ปุ่น
จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับแถบเอเชียกลางเนี้ยเยอะมากก็เลยลองไป search ดูเหมือนเขาก็ชื่นชมกันมากว่าวาดลายเส้นได้สวยแถมเครื่องแต่งกายอ่ะตรงตามลักษณะนั้นเป๊ะเลยคือมีข้อมูลที่ดีและการ์ตูนเรื่องนี้ได้รางวัลด้วยนะครับเมื่อปี
อืม อืม
สองพัน ศูนย์หนึ่งสี่ ชนะ One Punch Man แล้วก็ชนะ Seven Deadly Sin อ่านี่ไม่รู้จักนี่แต่คอการ์ตูนคอมังงะจะต้องรู้จัก
เออ อ๋อ
ชนะสองเรื่องนี้นะเออซึ่งผมไม่เคยดูนะ
เหรอ
แต่สองเรื่องนั้นนะที่แพ้เรื่องเนี้ยเคยอ่านมีมี
นี่ไงมีเพื่อนๆรู้จักเยอะนะบอกว่าเป็นการ์ตูนในตำนานครับลายเส้นประณีตมาก
โอ้ ทำไมผมพลาดเนี่ย อ่านแต่มิยุกิที่รัก
อ๋อ อันนั้นเป็นวัยใสเหรอ
ฮานาเออฮานาดะผีซ่ากับฮานาดะแต่เรื่องเนี้ยพลาดไปได้ยังไงแบบเอ้ย
มีบอกว่านางเอกเป็นชาวอุยกูร์ค่ะเรื่องเจ้าสาวแห่งเส้นทางสายไหมใจยังไม่ได้
เออ เอ้า แล้วก็มีเรื่องราวของทะเลแอรัลนี่แหละ มีแฝดคู่หนึ่งอยู่ที่ทะเลแอรัล
อ๋อแล้วตอนนั้นยังมีทะเล
เออ ใช่ ตอนนั้นยังเป็นทะเลแล้วก็หาปลา
อ๋อ อุ้ย
ก็มีเรื่องราวที่เมืองมอยนอกที่เราไปมาด้วยซ้ำซึ่งเสียดายมากเราน่าจะอ่านการ์ตูนเรื่องนี้ก่อนที่จะไป
รอ
โอ้ เสียดายจริงๆอ่ะ รู้สึกพลาด
โอ้ยมีคนอ่านผีซ่ากับฮานาดะด้วยแล้วก็มีบอกยายบะก็สนุก
เหรออืม ใครอ่านทัดจังบ้าง เป็นการ์ตูนที่อ่านแล้วน้ำตาไหลพรากเลย
<laughs> นี่ไงวิภามาแล้วนะครับวิภาเขาบอกว่าสวัสดีค่ะหนูชื่อวิภานะคะ
อ่า เอออ้าวเหรอดูเหรอเออ
วิภาเขางอนแล้วนะไปเรียกวิภาว่าวีป้าเนี่ย
โอ้ อ๋อเหรอ มันเป็นชื่อสากลไง มันเป็นเหมือนโมนาลิซาไงครับ ภาพวาดโมนาลิซาที่โด่งดังในทั่วโลก เพราะว่าคนเอามาล้อทำเป็นภาพนู้นภาพนี้ล้อกันไปทั่วโลกใช่ไหมคนทั่วโลกเลยรู้จักโมนาลิซาวิภาก็เหมือนกัน เราใช้ความคิดสร้างสรรค์เดียวกัน เราสามารถแปลงวิภาเป็นวีป้า
เออ
ใครมีไอเดียเด็ดๆ แปลงวิภาได้มากกว่านี้ แปลงมาเลย เพื่อให้วิภาเนี่ยเป็นโมนาลิซาคนหนึ่งเงี้ยเออ
นี่ไงมีวีป้าวิภาวีผ้า
หวีพา
มีไวเปอร์ด้วยนะ
เออไวเปอร์
ไวเปอร์
อ่ะคำถามต่อไปเดี๋ยวจะไม่ได้ตอบ
มีคนถามว่าตึกปลอมนั้นนะสร้างขึ้นมาทำไมแล้วชาวบ้านเขาอยู่กันยังไงมีคนอยู่จริงหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราอ่ะไปเจอเอาตรงนั้นจริงๆครับเราได้คุยกับเพื่อนชาวออสเตรเลียพอเราไปเห็นเราก็จำคำพูดของเขาขึ้นมาได้เลยว่าเฮ้ยมันมีจริงๆไอ้ fake building ที่เขาเรียกกันนะครับ
ใช่ แล้วเราก็พยายามหาคำตอบนะครับ มันคืออะไรกันแน่ ก็ยังไม่ได้คำตอบ อันนี้ต้องฝากให้กับนักเดินทางรุ่นต่อไปนะครับ
เรื่องตึกเนี่ยอันนี้เราคิดเองนะ
ว่า
เราสามารถสันนิษฐานได้ไหมผิดถูกไม่รู้นะครับเราคิดว่ามันน่าจะเป็นการสร้าง <laughs> ยังมันน่าจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของเมืองหรือเปล่าเพราะว่าสังเกตดูตึกที่เราไปเล่นกับประตูอะคือข้างนอกอะสวยอย่างที่เห็นแต่ข้างในอะครับไม่มีการกั้นห้องจริงๆหลังคายังทำไม่เสร็จทาสีข้างนอกเหมือนฉากละครนะครับซึ่งเรารู้สึกว่ามันผิดปกติมากการสร้างอาคารเนี่ยการทาสีน่าจะเป็นงานท้ายๆแต่ว่าอันเนี้ยข้างในยังไม่เสร็จเลยแต่ว่าทาสีข้างนอกก่อนส่วนที่ข้างหน้าที่มันติดถนนใหญ่อะถูกทำก่อนซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าก่อนที่เราจะมามันที่นี่จัดงานหรือประธานาธิบดีมาหรืออะไรหรือเปล่านะครับแต่เรามองไปที่บางซอยอะครับหลังตึกใหม่ๆพวกนี้ก็ยังคงเห็นบ้านแบบเดิมของชาวบ้านที่เมืองไมนักอยู่
ผิดครับ อ๋อ อืมใช่ เป็นบ้านดินบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เป็นบ้านดินเป็นบ้านดินแบบเมืองเล็กๆที่อยู่กลางทะเลทรายแต่เราจะจินตนาการได้อะครับซึ่งอันเนี้ยบ้านที่เป็นบ้านโทรมๆบ้านโบราณของผู้คนเนี่ยมันตรงกับข้อมูลที่เราหามาก่อนที่จะไปที่นี่
อืม เออใช่ใช่
เพราะว่าเขาบอกว่ากระทั่งที่พักอ่ะเราอาจจะต้องลุ้นด้วยซ้ำว่าจะเปิดหรือไม่เปิดอาหารจะมีไหมก็ไม่รู้แล้วภาพที่เขาถ่ายมาก็คือเป็นชุมชนที่มีบ้านดินโทรมๆอ่ะกระจัดกระจายอยู่เพราะว่าเป็นชุมชนที่ไม่ได้มีเศรษฐกิจที่เจริญอะไรมากนัก
ใช่ ที่เห็นอีกอันหนึ่งก็คือตอนที่เราไปอ่ะเรากำลังเห็นเขากำลังก่อสร้างสนามบินอยู่หลังท่ารถที่เราไปลงอ่ะเฮ้ยเมืองนี้มันมีอะไรอ่ะทำไมการท่องเที่ยวบูมขนาดนั้นเชียวเหรอ
แล้วก็ถ้าเกิดใครไปเปิดดูแผนที่ของเมืองมอยนักนะครับจาก Google Map นะครับจะเห็นว่าถนนที่มันนำมาสู่เมืองนี้พอพ้นจากเมืองนี้มันก็ไม่มีถนนไปไหนต่ออีกแล้วอ่ะ
คือเป็นถนนตัน
เออทำให้เราก็สงสัยว่าแล้วทำไมเมืองนี้ใหญ่ขนาดนี้แล้วเขาทำอะไรกันนะครับทั้งที่มันไม่ใช่ทางผ่านนะมันเป็นถนนที่คนต้องตั้งใจมาที่นี่นะครับอันนี้ก็ฝากสำหรับใครที่จะเดินทางต่อไปก็หาคำตอบมาบอกเราด้วยนะครับ
ใช่ อืม อืม ที่เนี่ยมีโครงการที่จะทำให้ทะเลกลับคืนมาเหมือนเดิมหรือเปล่า
มี
เราเพิ่งค้นพบหลังจากที่เรามาทำข้อมูล
ถ้าเกิดไปดูแผนที่ทะเลอารัลซีตอนนี้นะครับจากที่ทะเลที่เป็นผืนใหญ่อะมันถูกแบ่งออกเป็น สองสาม ก้อนมันจะมีทะเลเวิ้งเล็กๆที่อยู่ในอุซเบกิสถานแล้วก็ยังมีทะเลอีกส่วนหนึ่งที่ยังเหลืออยู่อยู่ในเขตคาซัคสถานทางฝั่งคาซัคสถานนะครับมีโครงการที่จะฟื้นฟูอารัลซีกลับมาแล้วเขาก็เริ่มโดยการทำเขื่อนเพราะว่าเนื่องจากทะเลอารัลซีเนี่ยมันใหญ่มากแล้วมันอยู่ในเขตของสองประเทศ
อ๋อ เดี๋ยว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 คนบอกว่าจิกผมพี่ยอดร้อยหนึ่งอาโอนมาเร็วจิกเร็วจิกเร็วจิกเร็วคุณอาอาราลีกิมนะครับโอนมาเดี๋ยวนี้เลย <laughs> จิกจิกแล้วยอดร้อยหนึ่ง
ได้ครับ สองร้อยนะครับ
สองร้อยขอให้แค่ร้อยเดียวนะ
สองร้อย อ๋อเหรอ
เดี๋ยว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 อ่ะต่อต่อต่อ
สามร้อยครับเราต้องฟังเดี๋ยว นี่เมื่อกี้กำลังจะตอบสาระความรู้
อ่ะต่อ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 
ก็คือจะบอกว่าในฝั่งคาซัคสถานเนี่ยมีการฟื้นฟูแล้ว
เออ
โดยการสร้างเขื่อนกั้นก่อนครับ
ก็คือไม่ให้น้ำลงมาที่ฝั่งกระกะปะกักน้ำของตัวเองก่อนอ๋อเหรอ
ในเขตอุซเบย์ใช่เพราะว่าทะเลอารัลซีมันใหญ่มากใหญ่จนถ้าเกิดจะผ่านน้ำเข้ามามันต้องช่วยกันทั้งสองประเทศแต่ว่าทางฝั่งอุซเบย์เนี่ยยังไม่มีความชัดเจนมากนะแต่มีโครงการเหมือนกันทางฝั่งคาซัคก็เลยใช้วิธีสร้างเขื่อนกั้นทะเลอารัลซีในส่วนที่เขาจะเริ่มฟื้นฟูก่อนแล้วก็เริ่มผ่านน้ำเข้ามาแล้วครับแล้วได้ข่าวว่าตอนนี้โครงการมันก็ค่อนข้างจะได้ผลไปอย่างช้าๆเริ่มมีสัตว์น้ำทะเลเริ่มกลับมามีชีวิตบ้างแล้วในฝั่งคาซัคสถานนะครับแต่ฝั่งอุซเบย์ก็มีโครงการที่จะฟื้นฟูอารัลซีเหมือนกันแต่เท่าที่ไปอ่านข้อมูลมาเนี่ยดูเหมือนยังไม่มีความชัดเจนแล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้าให้เห็นผลมากเท่ากับฝั่งคาซัคสถาน
อืม อ๋อ อืม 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 อืม
แต่ว่าคนอุซเบย์และคนคาซัคสถานเนี่ยระหว่างการจะเอาน้ำกลับมาเติมนะคนเขาก็พยายามฟื้นฟูโดยการเข้าไปปลูกต้นไม้จะเป็นต้นไม้ที่ขึ้นได้ในทะเลทราย
ไม่ใช่ต้นฝ้ายนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับแต่ก็คือมีการพยายามเข้าไปปลูกเพื่ออย่างน้อยเนี่ยไม่ให้ไทรายมันฟุ้งมันอาจจะมีสารเคมีแล้วก็ไอเกลือปลิวขึ้นมาจนมันเกิดมลพิษทางอากาศแล้วก็อาจจะเป็นการเริ่มเก็บกักความชื้นให้มันกลับมาอยู่ในดินเพื่อจะรอการผันน้ำกลับมาครับแล้วก็มีคนถามต่อมาว่าแม่น้ำสองสายนั้นนะครับที่ไหลมาเติมทะเลอารัลซีตั้งแต่โบราณโบราณมาเนี่ยยังมีน้ำอยู่ไหม
เออ อืม อืม อืม
จำเมืองนูกุสได้ใช่ไหมครับกรุงนูกุสตอนเย็นที่เราไปนั่งริมน้ำอะครับ
เออ ใช่ใช่จะมีแม่น้ำอยู่ใช่ไหม
ใช่ นั่นก็คือหนึ่งในแม่น้ำที่ไหลลงทะเลอารัลซีในอดีตนั่นเองแต่ว่าตอนนี้การฟื้นฟูอาจจะยังยากอยู่เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยธุรกิจฝ้ายก็ยังคงเดินหน้าอยู่
คอตตอนยังเป็นสิ่งสำคัญ มันกลายเป็นสิ่งจำเป็นและขาดไม่ได้สำหรับโลกใบนี้ไปแล้วอะซึ่งมนุษย์ทุกคนต้องมีส่วนรับผิดชอบต่อการหายไปของ แอล ซี ไม่ว่าจะอยู่ที่มุมใดของโลก ถ้าคุณได้ใช้ผลิตภัณฑ์จากฝ้ายอะซึ่งมันมีอะไรบ้างลองไปค้นในเน็ตนะครับ คุณก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ แอล ซี หายไป ปัญหาเนี้ยมันก็เลยทำให้เราพยายามคิดคิดคิดว่าปัญหาต้นตอคืออะไร ตัวโกงคือใคร แล้วเราต้องทำยังไงล่ะ เราจะหยุดไม่ใส่เสื้อผ้าไหมถอดเสื้อผ้าทิ้งปฏิเสธเสื้อผ้าไปเลย ไม่ใช้คอตตอนไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ได้เจอหนังสือเล่มหนึ่งอืม
Kiss Me and Be the Change นะครับ คือหนังสือเขาจะพูดเรื่อง ยี่สิบห้า เรื่องราวเปลี่ยนแปลงโลกแด่ผู้อยากให้โลกเปลี่ยนนะครับ
อืม
ในนี้มันมีประโยคสั้นๆที่อธิบายว่าทำไมเรื่องการรณรงค์ทางสิ่งแวดล้อมอ่ะมันถึงยากและไม่ค่อยได้ผลสักที
อืม
มันมีคำอธิบายจากคนคนหนึ่งว่ามันเป็นเพราะว่ามนุษย์น่ะรู้สึกว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมมันเป็นเรื่องใหญ่
อืม
ใหญ่จนไม่รู้ว่าตัวเราหนึ่งคนน่ะจะทำอะไรได้บ้าง ไม่รู้จะเริ่มยังไง และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพลังของคนหนึ่งคนในตัวเราเนี่ยในการที่จะลงมือเปลี่ยนเนี่ยมันจะแก้ปัญหานี้ได้จริงหรือ ดังนั้นมนุษย์จำนวนหนึ่งเนี่ยก็เลยใช้วิธีปิดสวิตช์
ไม่เอาแล้วไม่รับรู้เพราะว่ามันใหญ่เกินไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็คือรับมือไม่ถูกการที่การเมืองยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็เออไม่ไม่รู้แล้วไม่เอาไม่เอาไม่สนไม่สนใช้ชีวิตของตัวเองไปเออทำมาหากินไปเออเงี้ยเอออย่างเงี้ย
อืม ใช่
นี่คือการปิดสวิตช์ป่ะ
ใช่ <laughs> มันเป็นวิธีที่ง่ายกว่าสำหรับมนุษย์ที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาที่ใหญ่มากในระดับนี้ครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองไม่เจ็บปวดมากเกินไป และเรายังคงใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่เราพบว่ามันมีปัญหานี้ได้ซึ่งหนังสือเล่มนี้อธิบายปัญหานี้ แต่ว่าในหนังสือเล่มนี้ยังมีทางออกนะว่าเราอ่ะยังคงช่วยโลกได้ด้วยวิธีการต่างๆ อย่าคิดว่าคนหนึ่งคนทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าโลกนี้เปลี่ยนแปลงมาจากคนจำนวนน้อยๆทั้งสิ้น แต่ว่าถ้าเกิดใครที่สนใจจะทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมอ่ะแนวคิดแบบนี้จะเป็นแนวคิดที่ทำให้เราอ่ะเข้าใจกลไก
คนที่ไม่ทำ
ใช่
เข้าใจได้ไม่ยาก
หนังสือเล่มนี้ก็มีตัวอย่างอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูปกใกล้ๆนะ นี่นี่นี่
อืม
Kiss Me and Be the Change นะครับของสำนักพิมพ์สารคดีซึ่งค่อนข้างเก่าแล้ว และหนังสือเล่มนี้เขาอธิบายบางเรื่องได้น่าสนใจ เช่นทางจักรยานทำไมการรณรงค์ให้คนขี่จักรยานอ่ะถึงไม่ค่อยได้ผล มันมีการถอดบทเรียนหลายๆอย่างจากหลายๆที่นะ เขาบอกว่าตราบใดที่เราอ่ะยังรณรงค์ว่าขี่จักรยานกันเถอะ เพราะการขี่จักรยานเป็นการช่วยสิ่งแวดล้อม มันจะไม่ยั่งยืน
หรอ
ใช่ มันจะ
แต่มันดูเท่มากเลยนะ
แต่มันทำได้ไม่นานไง แล้วคนที่ทำอ่ะมี inner ว่าเราไปปั่นจักรยาน เพราะว่าเรากำลังรักโลกอย่างเงี้ย เรากำลังทำความดี เรากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่
อืม
และเวลาเราเห็นคนที่ไม่ทำแบบเราอ่ะ
อืม
เราจะหงุดหงิดทำไมเธอไม่ทำความดีแบบฉันล่ะ
อ๋อทำไมไม่สวดมนต์แบบฉันล่ะเนี่ยสวดมนต์ทุกวันสินี่ฉันเป็นคนดีเพราะว่าฉันต้องสวดมนต์เออการสวดมนต์คือคนดีนี่ใช่ไหม
อ่า อันนี้เป็นตัวอย่าง
เออโอเคอ่ะเข้าใจแล้วอ๋อเข้าใจแล้วอ๋อเข้าใจแล้ว
ทำให้เห็นภาพ การทำมันเพื่อความดีงามอ่ะ มันมีโอกาสสูงที่จะไม่ยั่งยืน
เออ
แต่ถ้าเกิดจะรณรงค์เรื่องจักรยานในหลาย ๆ เมืองที่ได้ผลเนี่ย เขานำเสนอวิธีการนะครับว่าไม่ต้องพูดเรื่องความดีงามหรือเรื่องสิ่งแวดล้อม ทำให้การขี่จักรยานเป็นวิธีที่สะดวก
อืมออกแบบทางจักรยาน
และ ทุกอย่าง
นโยบายรัฐต้องมีทางจักรยานให้คนหันมาใช้จักรยานมากกว่าไปใช้รถไฟฟ้าแพงๆอย่างนี้ใช่ไหม
ทำยังไงก็ได้ให้คนขี่จักรยานแล้วรู้สึกว่าสะดวกจังเลย
เออ
ไปถึงเร็วกว่าประหยัด
ปลอดเชื้อไม่ตายเพราะโควิดเงี้ยเออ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 
เอออะไรอย่างเงี้ยใช่ แล้วอย่างเงี้ยการขี่จักรยานอ่ะ จะยั่งยืนและเป็นการรณรงค์ที่ได้ผล เพราะว่าเราไม่ต้องไปพูดเรื่องสิ่งดีงามแล้วอะแต่มันเป็นผลที่มันเห็นตรงหน้าครับมันเป็นเรื่องเดียวกันกับรณรงค์การทำเพื่อสิ่งแวดล้อม
อ๋อ
คือทำให้มันเห็นประโยชน์กับเราอะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นตัวอธิบายนะ
ว้าวมีหลายคนบอกว่าดูเทปนี้แล้วตอนท้ายหดหูความยากของการตัดต่อในเทปนี้อยู่ที่ตอนท้ายนี่แหละครับยังไงนะ
อ่ะ ตั้งมาแล้ว
ก็ตั้งให้
โยนมาตรงนี้ทุกทีเลยอ่ะ
ตบไงตบสิตบเออ
อ้าวไม่ตก การตัดต่อเนี่ยยากนะครับ ยังไงนะพี่ยอ เอาบ้าง เอาสิ
จะบอกว่าเทปนี้มันทำให้เราได้เข้าใจความหมายของการเดินทางขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในยุคที่โควิดเราไม่สามารถไปไหนได้หลายคนก็บอกว่าเออเราสามารถดูจากหน้าจอก็ได้หรืออ่านหนังสือจากเขาก็ได้มันก็เหมือนทดแทนได้แล้วหลายคนก็เลยรู้สึกว่าเออมันใช้ได้แฮะแต่เทปนี้ทำให้เราเห็นว่ามันได้จริงๆในวิธีการนั้นแต่ว่ามันได้ไม่ทั้งหมดความรู้สึกในตอนช่วงท้ายที่เราใส่เพลงแล้วก็เลือกตัดต่อแบบนั้นได้คำสัมภาษณ์ของหลายๆคนหรือได้ภาพเด็กที่ไปเล่นเรือเล่นทรายสิ่งนั้นน่ะเกิดขึ้นเพราะว่าเราได้เดินทางไปที่นั่นแล้วเราได้เห็นเหตุการณ์ตรงนั้นเราก็ได้ถ่ายและบันทึกมันออกมาทำให้เห็นว่าการเดินทางยังสำคัญจริงๆสำหรับชีวิตเราเคยอ่านหนังสือเล่มนึงเขาไปดูการทำพระพุทธรูปซึ่งเราเห็นว่าพระพุทธรูปที่ปั้นมาหล่อออกมาอย่างเงี้ย
อืม อืม
เป็นพระพุทธรูปให้เรากราบไหว้นะครับเรารู้ไหมว่าข้างในของพระพุทธรูปมีหัวใจอยู่ด้วยนะเขาทำหัวใจไว้ข้างในพระพุทธรูปมันทำให้รู้ว่าคำว่าการเข้าไปในหัวใจกับคำว่าเข้าใจอ่ะมันต่างกันคำว่าเข้าใจอ่ะ มันก็จะเข้าใจแต่ถ้ามันเข้าไปในหัวใจอ่ะมันจะเป็นแบบนี้นี่เอง ก็ไม่รู้ว่าคนที่ดูเทปนี้ได้รู้สึกแบบที่เราได้รู้สึกได้หรือเปล่าหรือไม่รู้ว่าเราทำถึงหรือเปล่าแต่ว่าเราก็โยนให้กับทุกคนได้ตัดสินแล้วครับในการตัดต่อของเราในเทปนี้แล้วก็ปล่อยมันออกมา
โอ้ยมีคนบอกว่าพระพุทธรูปทางภาคเหนือจะมีหัวใจพระเจ้าอยู่ครับ
นั่นไงครับอืม
อืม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 
อ่ะของพี่บอลล่ะ
ตัดยากมากนะครับ เพราะว่าเรื่องเยอะเออมีคนมาคอมเมนต์เหมือนกัน บอกว่าเทปเนี้ยมัวแต่เล่นไปซะสองส่วนแล้วกว่าจะเห็นตัวทะเลจริงๆก็ part สุดท้ายหนึ่งในสามเอง มัวแต่ทำอะไรอยู่ไร้สาระไปหมดเลย
นี่คือศิลปะครับ
<laughs>
มันคือศิลปะเออ
ก็คืออยากจะอธิบายวิธีการเล่าเรื่องสำหรับเทปนี้นะครับ ว่าเอาจริงๆการเล่าเรื่องแบบนี้มันไม่ง่าย มันไม่ง่ายเพราะว่าอะไร เพราะว่าข้อมูลของการหายไปของอาร์ซีเนี่ยคนรู้อยู่แล้ว คนเข้าไปอ่าน Google ก็จะได้ข้อมูลแบบที่ไม่ได้มันก็อาจจะไม่ได้ต่างจากข้อมูลแกนหลักของที่เราจะเล่ามากนัก ดังนั้นถ้าเราจะเล่ามันพุ่งไปแล้วรีบเล่าเรื่องนี้มันก็จะเสียดายเรื่องราวที่มันเกิดรอบๆใช่ไหมครับการที่เราไปเห็นเมืองเป็นแบบนี้
อืม
การที่เราไปเห็นผู้คนใช้ชีวิตยังไง มันมีเด็กๆขี่จักรยานมาเล่นกับนักท่องเที่ยวมาขอดินสอ บ้านเมืองเป็นยังไง มันเหมือนเป็นการเติมข้อมูลมากกว่าสิ่งที่เราจะเห็นได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงควรจะพาตัวเองไปในสถานที่จริงในหลาย ๆ สถานที่อย่างที่พี่ยอดบอก เพื่อจะไปเข้าใจมันนะครับ
อืม
ไปเข้าใจว่า อ๋อ กลิ่นมันเป็นแบบนี้ แสงที่นี่มันเป็นแบบนี้ ผู้คนเขามีแววตาแบบนี้ อันเนี้ยมันจะประกอบให้เราเข้าใจตัวเรื่องราวหรือสถานที่ตรงนั้นมากขึ้นนะครับทำให้การตัดต่อเนี่ยค่อนข้างยาก ยากที่สุดก็คือในเบรกสุดท้ายครับถ้าพูดถึงเทคนิคการตัดต่อนะ เบรกสุดท้ายอ่ะเรารู้ว่า mood ของเราอ่ะเรารู้สึกหดหู่เศร้าใจกับซากเรือ
แต่มันไม่ได้สิ้นหวัง
อืม
มันจะทำยังไงล่ะมันจะมีอารมณ์ไหนที่จะบรรเลงออกมาหรือว่าจะ
อืม
ภาพแบบไหนที่จะสื่อออกมาได้ว่าเราหดหู่เราเศร้านะแต่เราไม่สิ้นหวัง
พอเรามั่นใจแล้วเราได้ก้อนอารมณ์ของเรามาที่ตรงกันแล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปหาเพลงหาภาพหาวิธีเล่าเรื่องใดๆก็ตามเพื่อให้มวลความรู้สึกเนี่ยมันมันออกมาชัดเจนและส่งไปถึงผู้ชมดังนั้นถ้าเกิดว่าเทปไหนที่ผู้ชมเห็นว่าเราไปเล่าเรื่องที่มันน่าสลดหดหู่ครับอย่างเช่นเทปที่ไปพิพิธภัณฑ์ที่เมืองนานกิง
อืม
ที่จีนเมื่อซีซั่นสามเนาะเทปนั้นนะครับมันก็เป็นการขยำขยี้ความรู้สึกของพวกเราพอสมควรเพราะว่ากว่าจะตัดต่อออกมาได้เนี่ยเราต้องอยู่กับเรื่องนั้นน่ะหลายวันแล้วหลายวันเนี่ยเราก็จะต้องคงมวลอารมณ์นั้นเพื่อจะถ่ายทอดความรู้สึกหดหู่น่ากลัวเศร้าใจออกมาให้ได้เราก็ต้องฟังเพลงแบบนั้นซ้ำๆต้องรู้สึกแบบนั้นซ้ำๆเพื่อจะเล่ามันออกมาซ้ำๆมันก็เหมือนกับนักแสดงอะครับที่ถ้าเกิดเขารับบทอะไรหนักๆอะบางทีเขาก็แบบดาวไปเลยเหมือนกันหลังจากที่เลิกกองถ่ายแล้วมันความรู้สึกมันติดไปเราก็เป็น
สักวันหนึ่งพี่บอลจะฆ่าตัวตายเพราะว่าการตัดต่ออย่างเงี้ย
ไม่อะครับ
เนี่ยกำลังจะบอกงี้เหรอ
เราจะเล่าเรื่องแต่ตลกเท่านั้นแหละนะครับแล้วบางทีซีนตลกตลกก็ไม่ได้ตัดง่ายนะเราต้องคงความขำของเราไว้เป็นวันๆน่ะตั้งแต่เช้ายันค่ำยันดึกในการตัดต่อครับเอาจริงๆนี่คือเบื้องหลังของการทำงานนะ
อ๋อเหรอ แต่ก็นี่แหละครับการจะรู้สึกได้เราก็ต้องไปเผชิญแล้วก็เดินทางได้จริงๆกับมันเราถึงจะรู้สึกว่าเข้าไปในหัวใจ อ่าก็ได้เวลาห้ามพลาดสัปดาห์หน้าจริงๆ เพราะว่าความลับของกรุงทัชเคนต์
เมืองหลวงของประเทศอุซเบกิสถาน
และปิดท้ายด้วยการไปประเทศคาซัคสถาน นี่คือจุดมุ่งหมายของทริปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่านับจากสัปดาห์หน้าแล้วเนี่ยเหลืออีกแค่สี่เทปที่จะจบของทริปนี้
ใช่ครับ และสำหรับใครๆที่บ่นหรือว่าเป็นห่วงเราว่าทำไมเราจะต้องประหยัดอะไรนักหนา บางครั้งก็ไปเสี่ยงอันตรายกับการประหยัดเงินที่ไม่นิดๆหน่อยๆอะครับ
เก็บคำพูดของคุณเก็บเข้ากระเป๋าไม่มีสิทธิ์พูดอย่างนั้นอีกต่อไปแล้ว
ใช่ เราจะเปย์สุดๆครับ
ใช่แบบที่หลายคนนึกไม่ถึง
สำหรับเพื่อทำฝันฝันนี้ แต่ว่าเป็นฝันที่เรายอมจ่ายและคิดว่าเราจะพยายามเล่าให้ทุกคนเข้าใจให้ได้ว่าฝันนี้มันสำคัญยังไงที่เราจะต้องยอมแลกกับเงินมากขนาดนี้ที่เราไม่เคยจ่ายเยอะขนาดนี้มาก่อนเห็นไหมนะทิปคนรวยอีกแล้วเหรอคะ
อืม ถูกต้องพวกที่บอกว่าเราประหยัดโอ๊ยจะใช้เงินซะบ้างเดี๋ยวเก็บปากของคุณเอาไว้เลยเก็บปากไปเลยมันไม่มีอีกต่อไปแล้ว no more เออ
ใช่เพื่อเอาปากนั้นนะกลับมาด่าอีกว่าทำไมสุรุ่ยสุร่ายอย่างนี้ทำไม Ball-Yod จ่ายเงินเยอะขนาดนี้
เราเองก็ลำบากนะครับ
ครับก็เป็นเงินเก็บ
เออ เราเองก็ลำบากไม่ได้อะไรเลยเออ
ครับ ก็ฝากทุกคนนอนหลับฝันดี
เออ
นะครับ ส่งทุกคนเข้านอน แต่ว่าอยากจะขอพูดความเห็นของคุณอาราลีคิมนิดนึงครับ
ใครพิมพ์ว่า
คุณอาราลีคิมถามว่ามีคนอยู่ในห้องอีกเหรอคะ นอกจากพวกพี่ มีใครอยากในกล้องเห็นอะไรไหม
โอเคขอให้มีชีวิตรอดแล้วก็รอดชีวิตครับ
ครับ
รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีเพื่อการเดินทางครั้งต่อไปของทุกๆคนครับ
วันวันนี้เราก็ขอลาไปนะครับ ทั้ง Ball-Yod แล้วก็เจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็ใครก็ตามที่น้องอารารีเห็นอยู่ในกล้องนะครับ เราก็เราขอลาทุกคนไป <laughs> ห้องนอนตั้งแต่ตอนนี้ เดี๋ยวขอไปจุดธูปก่อนก็แล้วกันนะไม่รู้พูดอะไรมีเมไปบ้างหรือเปล่า
ใครวิภามาเหรอฮะ
ไปไปไปพอแล้วพอแล้ว วิภาหรือเปล่าวิภามาโผล่แถวนี้หรือเปล่า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ